มาแล้วสลิงมาโอ้โห ทีมกระจาย ที่ยังกันถ่างกันไว้อยู่นะเนี่ยตัวจริงอะ อุ้ยเอาแล้วไงเฮ้ย หน้ากาก V for Vendetta ทุกคนคือข้อความที่ส่งไปคือส่งมาจากพวก Skibidi Toilet สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วสำหรับการ reaction โลกคู่ขนาน Skibidi Toilet จากช่องคุณ dom studio ตอนนี้มีการปล่อย EP ที่ 23 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเราจะไปทำการ reaction แล้วก็สรุปเนื้อเรื่องกันต่อในช่วงท้ายคลิปนั่นเองนะฮะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูตอนใหม่ล่าสุดเราไปทบทวนความหลังกันหน่อยว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วจะเป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มพันธมิตรบุกเข้าทำลายฐานทัพ Skibidi Toilet จุดที่ 2 ซึ่งการที่เข้ามาหยุดระเบิดนิวเคลียร์ในฐานทัพพวกชักโครกนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆฮะ เพราะได้มีกองกำลัง Skibidi Toilet เนี่ยยืนขวางอยู่เต็มไปหมด แต่สุดท้ายก็ได้ titan speaker man กับ Clockwoman เข้ามาช่วยได้ทันเวลา จึงทำให้สามารถปิดการปล่อยจรวดนิวเคลียร์ได้สำเร็จฮะ จากนั้นช่วงท้ายคลิปเราจะได้เจอกับ Mutant Skibidi Toilet กับราชินี Skibidi Toilet ที่หลายคนเรียกว่าเจ๊มันม่วงยืนคุยกันอยู่ ถึงเหตุการณ์ที่ฐานทัพ Skibidi Toilet ฐานที่ 2 ถูกทำลายไป โดยเจ๊มันม่วงแกก็ได้พูดว่าอย่าไปซีเรียส นี่มันเป็นเพียงแค่การทดสอบอุปกรณ์ของพวกพันธมิตรที่ยึดมาได้ก็เท่านั้นเอง และนั่นก็คือความเดิมจากตอนที่แล้วฮะบอกเลยว่ากำลังดุเดือดเลือดพล่านเลย รวมถึงเจ๊มันม่วงของเราก็เหมือนว่าจะเหลี่ยมหนาเหลี่ยมจัดสุดๆไปเลยนั่นเอง เดี๋ยวเราต้องมารอดูกันต่อว่าใน EP ที่ 23 นี้ เจ๊แกจะมีแผนการอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า ก่อนที่เราจะไปดูกันฝากทุกคนกดไลค์ฝากทุกคนกดแชร์ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ mobydick Channel กันด้วย และถ้าทุกคนกดเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปดูกันเลย มาทุกคน EP ที่ 23 จากช่องคุณ dom studio นะเขาบอกว่าให้ titan ทุกคนป้องกันฐานนาฬิกานะฮะ แล้วก็ทางด้านของพวก Skibidi Toilet เนี่ยจะบุกแบบเต็มกำลังนั่นเอง ตอนนี้มีทางด้านของ Titan camera man มาแล้ว Titan speaker man มาแล้วครับ เหลือ Titan Drill Man ยังไม่มา ว่าแต่ปืนใช้ได้นะใช่ไหม ยังไง โอเค ยกนิ้วอย่างนี้คือใช้ได้ มาละ Titan Drill Man คือก็ได้รับแจ้งเตือนนะว่าพวก Skibidi Toilet จะบุกทางด้านของ Clock Tower ครับทุกคน แต่ทำไมมันเงียบจังอะ คือไม่มีวี่แววของพวก Skibidi Toilet เลยนะ ข้อความจะเป็นข้อความเดิมนะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมมันเงียบขนาดนี้ เอาไงอะ อู้ยผมรู้แล้ว คือข้อความที่ส่งไปคือส่งมาจากพวก Skibidi Toilet ที่มันมีการแฮ็กเครื่องมือของพวกอารีอันไว้คราวที่แล้วนะ เอาแล้วไง เฮ้ย หน้ากาก V for Vendetta ทุกคน นี่คือจะมาทุกจักรวาลเลยเหรอ ของ dom studio เนี่ย นี่ไง ข้อความส่งมาจากพวก Skibidi Toilet ทุกคน อันนี้เป็นฐานของพวก Drill Man ออกกำลังกาย Drill Man ไม่แบบว่าเอาดอกไม้ให้ทางหน้าของ Drill Woman ด้วย ผมว่ามันจะต้องมาบุกที่นี่แน่เลยอะ เพราะว่าตรงนู้นมันไม่มีใช่ไหมมันอาจจะเป็นแผนลวงเว้ยทุกคน นี่ไง เรดาร์ตรวจจับเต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 มาแน่ไม่ได้ไม่ได้มีผู้บุกรุกมีผู้บุกรุกมีผู้บุกรุก เอาละ สัญญาณเตือน โอ้ เอาละ คือแม่งเหลี่ยมหนาจัดแล้วแจ้งเตือนก็แจ้งไปที่ทางด้านของ titan Drillman ด้วยทุกคนคือตอนนี้พวกทางด้านของ titan เนี่ยน่าจะรู้แล้วนะว่ามันเป็นการแบบว่าหลอก ขอความช่วยเหลือนะครับแล้วก็ส่งข้อความไม่ได้นะ คือ อันนี้ hack by Skibidi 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 ก็คือทางด้านของเครื่องมือทุกอย่างโดน Skibidi Toilet hack ไว้ที่เรียบร้อยแล้วครับ เอาไง Titan Drillman คือต้องกลับแหละ ยังไงก็ต้องไปช่วยทางด้านของฐานตัวเองก่อนนะ เพราะเราไม่รู้ว่าทางด้านของ base ของพวก Clockman เนี่ยจะมีการบุกจริงหรือเปล่า ไปไม่ไป ต้องไปแหละนี่ไง ขอกลับก่อนแล้วกันอยู่ไม่ได้ละ แล้ว titan สองคนนี้เอาไง คือ ให้ titan speaker man อยู่ที่นี่นะแล้วก็ titan camera man จะไปช่วยครับ ต้องแยกกันไปสองฐานทุกคน เอาว่า คือตอนนี้คือหากระสุนไปอู้ แล้วคือแบบมีตัวยิงแบบระเบิดด้วยอ่ะลูกไฟระเบิดลูกใหญ่ๆอ่ะ เอาเว้ย มีทางด้านของ Drillman มีทางด้านของ Drill Woman แล้วก็พวก Armor Drillman นะฮะ ที่ยังกันฐานกันไว้อยู่นะเนี่ยตัวจริงอ่ะ อุ้ยก็ลูกคือระเบิดหมดเลยอ่ะ mutant เหรอ mutant ที่หัวเป็น chainsaw ไหวเหรอวะเนี่ยอู้แล้วหัวขาด เอายังไงตอนนี้คือเอายังไง ไอ้ mutant ตัวที่แล้ว ที่มันกดระเบิดทุกคน ต้องจัดการแล้ว Drill Woman มาแล้วสลิงมาโอ้โห ทีมกระจายคือร่วงไปเลยอ่ะ ปัง ยิงดอกเดียวคือระเบิดเลยเหรอ เอาว่ะต้องหนีออกมาก่อน อันนี้เป็นพวกถ่ากับพวกชักโครกแน่นอน ที่บุกเข้ามาทุกคน อันนี้ Armor Drillman ไหวหรือเปล่า มี Armor Drillman มี Large Drillman แล้วก็มี Drill Woman อุ้ยถึงหรือยัง เหมือน Titan Drillman แต่ยังไม่ถึงนะทุกคน กำลังขุดอยู่ ตัวอะไรอ่ะ มันคือตัวอะไรวะ มีลูกกรงด้วยทุกคนแล้วเหมือนตามันบอดอ่ะ เอาไงต้องเร่งแล้วนะอุ้ยจบ แล้วก็จบไปที่เรียบร้อยครับสำหรับ Skibidi Toilet EP ที่ 23 จากช่องคุณ dom studio ต้องบอกเลยว่าพวกหัวชักโครกเนี่ยยังคงเหลี่ยมหนาเหมือนเดิมเลยนั่นเองครับ ใครที่ตามเนื้อเรื่องไม่ทันเดี๋ยวเราจะทำการ recap หรือว่าสรุปให้ทุกคนได้ฟังกันหน่อย ว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ เมื่อเริ่ม EP ที่ 23 มา เราจะได้เห็นข้อความที่บอกว่าขอให้ titan ทุกคนมาป้องกันฐานให้กับกลุ่ม Clockman เพราะตอนนี้พวก Skibidi Toilet กำลังจะบุกเข้าโจมตีแบบเต็มอัตราศึก หลังจากที่ได้รับข้อความ Titan Cameraman ก็เข้าประจำการเป็นคนแรกฮะตามมาด้วย Titan Speakerman ที่รอบนี้ซ่อมแซมร่างกายและชุดเกราะออกมาเป็นที่เรียบร้อย ส่วนคนสุดท้ายที่เข้ามาเสริมทัพก็จะเป็นทางด้านของ Titan Drillman แต่เมื่อทุกคนมาถึงบริเวณ Clock Tower แล้วกลับกลายเป็นว่าไร้วี่แววของพวก Skibidi Toilet ไม่มีแม้แต่ตัวเดียวเลยฮะ ซึ่ง titan แต่ละคนก็ได้แต่งงและก็สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วเราก็ได้รู้ความจริงว่าข้อความที่ส่งหา titan ทั้ง 3 คนนั้น มันถูกส่งมาจากพวก Skibidi Toilet ที่สวมใส่หน้ากาก V for Vendetta โอเคเดี๋ยวเรากลับมาที่ข้อความที่ส่งไปกันต่อฮะ ผมว่ามันน่าจะเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องจาก EP ที่ 22 ในช่วงท้ายคลิป ที่เจมันม่วงแกพูดกับ Mutant Skibidi Toilet ว่าการที่ฐานทัพที่ 2 ของพวกชักโครกถูกทำลายนั้น มันเป็นเพียงแค่แผนการเล็กๆ เพราะเป้าหมายหลักจริงๆ คือการทดลองอุปกรณ์ส่งข้อความที่ยึดมาจากพวกกลุ่มพันธมิตร ว่ามันนั้นสามารถใช้งานได้จริงๆ หรือเปล่า แหมก็ต้องบอกเลยว่าเจ๊มันม่วงแกนี่เหลี่ยมไม่เบาจริงๆฮะ และใน EP ที่ 23 นั้นก็เป็นบทพิสูจน์แล้วฮะ ว่าพวก Skibidi Toilet นั้นสามารถแฮ็กอุปกรณ์และส่งข้อมูลได้จริงๆ ต่อมาก็จะตัดฉากมาที่ฐานทัพของพวกกลุ่ม Drillman ที่เคยถูกบุกทำลายไปเมื่อ EP ที่ 18 ฮะ ตอนนั้นต้องบอกเลยว่าพังเละเทะเต็มไปหมด ซึ่งในตอนนี้ฐานทัพของกลุ่ม Drillman นั้นกำลังซ่อมแซมและฟื้นฟูฐานทัพอยู่ โดยเราจะเห็นพวก normal Drillman บางส่วนกำลังออกกำลังกาย และมีบางคนที่กำลังจีบหญิงแต่หญิงไม่สนใจ ทุกอย่างก็ดูเหมือนเป็นปกติไม่มีอะไรที่น่าตกใจจนกระทั่งเรดาร์ตรวจจับผู้บุกรุกแจ้งเตือนดังขึ้นมาฮะทำให้เราได้รู้ว่านี่มันเป็นแผนลวง ให้กลุ่ม titan ทั้ง 3 คนแยกตัวไปยังฐานของ Clockman และพวก Skibidi Toilet จะสามารถบุกโจมตีฐาน Drillman ได้อย่างง่ายดายมากขึ้น เพราะณตอนนี้ไม่มีทางด้านของ Titan Cameraman Titan Speakerman และ Titan Drillman คอยขวางทางอยู่ จากนั้นเราก็จะได้เห็นข้อความบนแท็บเล็ตที่แจ้งเตือนว่า hack by Skibidi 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 ถ้าก็ว่าตอนนี้ทางด้านของกลุ่มอาริอันก็น่าจะทราบแล้วล่ะฮะ ว่าอุปกรณ์สื่อสารของเขาทั้งหมดถูกพวก Skibidi Toilet แฮ็กเอาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัดภาพไปที่ Titan Drillman ก็ได้รับการแจ้งเตือนการบุกรุกฐานทัพ Drillman เช่นเดียวกัน บอกเลยว่าเขาก็ไม่รอช้าครับรีบมุดดินแล้วกลับไปยังฐานทัพอย่างไว ส่วน Titan Cameraman กับ Titan Speakerman ก็เตรียมการที่จะเข้ามาช่วยเช่นเดียวกัน แต่ Titan Cameraman ก็เกิดเอะใจและบอกให้ Titan Speakerman รออยู่ที่ Clock Tower จุดนี้เผื่อนี่อาจจะเป็นแผนการของพวก Skibidi Toilet อีกก็เป็นไปได้ฮะ ซึ่งเหตุการณ์บุกโจมตีฐานทัพ Drillman นั้นบอกเลยว่าแต่ละคนไม่ได้ตั้งตัวฮะทำให้ต้องสูญเสียกำลังพลไปไม่น้อย สุดท้ายกำลังพลที่ยังเหลือรอดอยู่นั้นมีเพียงแค่ Armor Drillman Large Drillman และก็ Drill Woman ซึ่งต้องบอกเลยว่าสถานการณ์ตอนนี้น่าเป็นห่วงแบบสุดๆฮะ เพราะพวกเขาโดน Skibidi Toilet ล้อมหน้าล้อมหลังอยู่ แถม Titan Drillman และ Titan Cameraman ก็ยังมาไม่ถึงฐานทัพของพวกเขาอีกด้วย และนั่นก็คือบทสรุปใน EP ที่ 23 Skibidi Toilet จากช่องคุณ dom studio ครับ ทางด้านของกลุ่ม Skibidi Toilet เนี่ยมีการควบคุมทางด้านของอุปกรณ์สื่อสารของพวกอาริอันได้แบบ 100%แล้ว แต่ว่าตอนนี้เหมือนว่าทางด้านของพวกกลุ่มอาริอันก็จะรู้ตัวเหมือนกันครับว่าอุปกรณ์ของเขาโดนแฮ็กไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง เดี๋ยวเราต้องมารอดูในตอนต่อไปว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงกันต่อฮะ วันนี้น่าจะประมาณนี้ฮะเพื่อนๆมีทฤษฎีอะไร สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เลยนั่นเอง ก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ mobydick Channel กันไปด้วย วันนี้ผมและจากลาทุกไปก่อน bye bye สวัสดีครับ ปิ้ว